ขอบคุณโรงเรียนโพไซพิทยาคารนะคะ ขอบคุณน้องๆที่มาถือป้ายอำเภอ และถือป้ายโรงเรียนพร้อมทั้งป้ายคำขวัญค่ะ ซึ่งอำเภอโพไซนะคะมีคำขวัญว่า อุทยานธรณี สี่แสง เมืองอุบล ชนโพไซเมืองดอกฟ้าศรัทธา ล้ำน้อมนำเทียน
พร้อมแล้วนะครับเราจะชมการแสดงจากอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี ขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงจากอำเภอโพไซครับ
เสาเฉลียงสูงสง่าหน้าผาสูงชันมากพันผลไม้โพใสลมลื่นชื่นตาชายโขงการแสดงชุดนี้อุทยานธรณีสี่แสงเมืองอุบลชนโพไซเมืองดอกฟ้าสัทธาลำน้อมนำเทียนเชิญครับ
อำเภอโพไซต้องซึ้งใจถ้าท่านได้มา โพไซดินแดนดอกฟ้า เทพไทยเทวายกให้เป็นต่อ บ้านป่ากะลาง ป่าคาชุมชนสาวงามละออ อยากมีแฟนสวยละก็ให้มาติดต่อ ที่เมืองโพไซ ได้มาพบขวัญตาสาวนาวาสาวนาก็โร สุดสวยแม่สาวคิ้วโค้งสาวบ้านสำโรงสาวบางแก้มกลาง นางนาคา สาวงามขึ้นชื่อหรือไทยจอมปลวกสูงปองเก้าลือไกลสุดสวยใช่ไหลคือสาวน้อยอ่อนซ้อ บ้านสัง ดอยชาติบ้านดงตาวัน สาวดอยสาวสวยดอยชัน สาวดงตาวันเขาลือกระชอน หินห้องทางแดงแก้มแดงเคยตาเบาอ่อนสาวสวยคือสาวบ้านสองคอนเป็นตาสะอ่อนสาวเมืองโพไซ
อีกหนึ่งจังหวะนะครับสนุกสนานกับอำเภอโพไซ เมืองที่ใหญ่แต่คนใจดีครับ
ท่านปรบมือเข้าจังหวะท่านจะไม่ร้อนเลยนะคะเอาเงี้ย เออเออ นี่คือการแสดงจากอำเภอโพไซนะคะใครยังไม่เคยไปต้องไปแล้วนะคะเมืองอุบล นะคะโยนเทียนได้ตลอดเดือนและอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอนะคะเป็นอำเภอแห่งการท่องเที่ยวค่ะ
สาวพันโบก ที่โพไซเนาะ โพไซนะครับเป็นสีโทนโน้นใช่ไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่าสี ออกมาทางลายผ้าเนาะผ้านะครับเป็นอุทยานธรณีนะครับดังนั้นสี ลายผ้าก็จะสะท้อนความเป็นสีของหินของดินนะครับก็เป็นอีกการตีความ พื้นเมืองแต่งกายอีกแบบหนึ่ง
เทียนได้โยนเสาเทียนเลยนะ
ใช่ครับ
ก็จะมี อุทยานธรณี
ใช่
นะคะซึ่งจังหวัดอุบลราชธานียังมีไดโนเสาร์ที่เป็นยุคสุดท้ายของ
อืม
ยุคล้านปีด้วยค่ะ
ที่ที่โพไซใช่ไหมครับโอ้
ที่โพไซใช่
ครับอย่าลืมพ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมอุบลราชธานีอย่าลืมแวะไปชมความงดงามริมแม่น้ำโขงของอำเภอโพไซ
อากาศดีอาหารดี
ใช่ครับ
มาเมืองอุบล เที่ยวชมเทียนได้ตลอดเดือนและก็ตลอดปีนะคะแล้วก็อิ่มอุ่นและปลอดภัยค่ะ
อำเภอโพไซ
จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมกิจกรรมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีของเรานะครับนำโดยท่าน ภัทรนันท์บุญพานะนะครับท่านนายอำเภอ โพไซพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องครับผ่านไปสิบเก้า ขบวนกับชุดการแสดงนะครับเมื่อนี้มีทั้งหมดเศร้าเจ็ดครับเศร้าเจ็ดขบวนครับ เข้าสู่ขบวนที่สิบเก้าครับเมื่อนี้มีทั้งหมดเศร้าเจ็ดขบวน มือนี่ก็ประมาณซ้ำนี่แหละครับแบ่งครึ่งกันเนาะแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งครับแต่ว่าต้นเทียนพรรษานี่ประมาณห้าห้าสิบต้นนะครับห้าสิบเอ็ดต้นนะครับทั้งสองมือต้นเทียนพรรษาทั้งห้าสิบเอ็ดต้นให้พี่น้องได้เบิ่งครบทุกต้นแต่ว่าชุดการแสดงของพี่น้องชุมชนเฮาเพิ่นก็สลับสับเปลี่ยนกันมาเด้ผู้ที่มาแสดงมือนี้มืออื่นเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นสิถามว่ามาเบิ่งมืออื่นนี่เพิ่นสิถามว่าเบิ่งผู้แสดงชุดอื่นน่ะนะว่าเป็นกำลังใจ นึกว่าพี่น้องรับแสดงว่าพี่น้องบ่รับด้วยนี่เนาะ
Why we have
เอ้ยทดสอบทดสอบนึกว่าพี่น้องรับสนอก
ทดสอบ
มีหน้าท่านนายอำเภออมรพรหมสอนมองคอนขวับมาจากนี้
<laughs>
ค่ะต้องขอกราบประทานอภัยนะคะอำเภอโขงเจียมค่ะซึ่งวันนี้นะคะนำต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะคะมาร่วมขบวนค่ะ
Okay. Ex
ครับผมรับมาแล้วรอบหนึ่งหมู่บ้าน
Yes. <laughs> For your information, this is the candle. It's small, the size is small, but very intricate uh, patterns uh, designed by artists from Khong Chiam.
Small size.
Khong Chiam is a small town by Mekong River.
Yes.
Yes, where Moon and Mekong
มีปลาแซบหลาย
meet. Yes, the land of delicious fish, black ear catfish, ปลาคัง
ปลาคัง
Yeah, spicy and sour ปลาคัง soup served with ลาบนะลาบปลาน่ะนะ
อ่า spicy
Yeah หิวเข่า
<laughs>
<laughs> บอกไปน้ำหิวเข่าไปน้ำ
ค่ะพี่กดต่อไปเป็นขบวนโรงเรียน
โอ้ยนะ
ปทุมพิทยาคมนะครับจะเฝ้าแสดงนะครับเด้อเคลื่อนขมาสกอนครับ
Yes.
ชุดการแสดงจากโรงเรียนปทุมพิทยาคมนะครับ เจ้าหน้าที่ประสานงานเครื่องเสียงเพนแนจะเฝ้านะครับ ขยับมาบริเวณประลัมพิธีท่านประธานสกอนเนาะจึงเริ่มแสดงครับ ให้นางล่ำเขามาประจำที่สกอน
เพิ่นยกย่อมือทาเลยด้วยนะครับย่อมือทา
ถ่า ถ่าจะข้าวครับถ่าจะข้าวเนาะ
อ่า